เปิดประตูสู่กกต.
เปิดประตูสู่ กกต.
เปิดประตูสู่กกต.เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ช่วงบ่าย 2:30 นถึงบ่าย 3 โมงกับเรื่องราวของการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะและในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งในเรื่องของเครือข่ายการเลือกตั้งและการส่งเสริมความเป็นพลเมืองค่ะซึ่งงานนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะหลายๆคนก็จะคิดว่ากกต.เนี่ยมีหน้าที่จะจัดการเลือกตั้งอย่างเดียวจริงๆแล้วงานมีหลายๆด้านหลายๆมิติด้วยกันและล่าสุดนี้นะคะก็เพิ่งจะมีการแต่งตั้งท่านรองเลขาธิการกกต.มาดูแลงานด้านนี้ซึ่งท่านก็เคยเป็นวิทยากรให้กับรายการของเราค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง คุณวีระยี่แพรอยู่กับเรานะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณนนทพัฒน์ครับและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับการรับตำแหน่งครั้งนี้ด้วยนะคะ
ขอบพระคุณครับผม
ค่ะสำหรับงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งในเรื่องของเครือข่ายและการส่งเสริมความเป็นพลเมืองเนี่ยมันคืองานประเภทไหนยังไงคะ
ก็คือสืบเนื่องจากว่าในส่วนนี้ กฎหมายเนี่ยได้กำหนดให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมีหน้าที่และอำนาจในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนให้หน่วยงานของรัฐ ทั้งสถาบันการศึกษาองค์กรเอกชนในการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง แก่ประชาชนเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งตรงนี้เป็นงานที่จะต้องสร้างความรู้กับประชาชนในเรื่องของการปกครองครับ แล้วก็ต้องให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการเมือง แล้วก็ให้มาร่วมในการตรวจสอบการเลือกตั้งได้ ฉะนั้นเนี่ยจะต้องเป็นการให้ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ
ค่ะแล้วคราวนี้ในส่วนของงานที่ต้องดำเนินการปกติเนี่ยจะมีสำนักที่มาดูแลในส่วนงานของเครือข่ายการเลือกตั้งและส่งเสริมความเป็นพลเมืองพอจะเล่าถึงลักษณะของงานที่ทางกกต.ทำได้ไหมคะว่าออกมาในรูปแบบของโครงการออกมาในรูปแบบยังไงและส่งเสริมความเป็นพลเมืองเนี่ยดึงประชาชนกลุ่มไหนเข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
คือในส่วนของสำนักที่รับผิดชอบจะมี2สำนัก ก็คือสำนักพัฒนาเครือข่ายการเลือกตั้ง สำนักนี้เนี่ยก็มีหน้าที่เรื่องของการ พัฒนาแกนนำและก็เครือข่ายของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย แล้วก็ในเรื่องของการร่วมกับเครือข่ายภาครัฐเครือข่ายภาคเอกชนและประชาชน ตลอดจนเรื่องของการรับรองแต่งตั้งผู้แทนการเอกชนมาตรวจสอบการเลือกตั้ง นะครับช่วยเหลือการปฏิบัติงาน นะครับในเรื่องการส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้ กับประชาชนอันนี้คือเรื่องของการสร้างเครือข่าย นะครับซึ่งกกต.เนี่ยต้องร่วมมือกับเครือข่าย ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะครับรวมหมด ส่วนในเรื่องของสำนักส่งเสริมพลเมืองเนี่ยเรื่องของการเผยแพร่วิชาการแล้วก็ให้ความรู้ในส่วนนี้เป็นเรื่องของการทำเนื้อหาหลักสูตร ต่างๆที่นำมาใช้ จากปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ จะเห็นว่า มีปัญหาในเรื่องของการที่ ในประเทศเราดียังขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่เห็นก็คือว่าประชาชนเนี่ยจะเบื่อการเมืองบ้างประชาชนไม่ค่อยสนใจเรื่องการเมืองเพราะมองว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ตรงนี้เป็นปัญหาที่จะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้เข้าใจว่าการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับก็จะเบื่อไม่ได้จะต้องเข้ามาช่วยกันดูช่วยกันทำแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วม ในส่วนของการขาดกระบวนการให้ความรู้อันนี้เนี่ยก็จะเจอว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไม่มีกระบวนการให้ความรู้อย่างแท้จริง และก็ต่อเนื่องในการที่ให้ความรู้กับเด็กและเยาวชนในระบบการศึกษาเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการมองแล้วก็มีความเชื่อจากสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยแล้วก็ใช้ มีปัญหาเรื่องการคิดวิเคราะห์และแยกแยะ นะครับในเรื่องของการให้ความรู้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ไม่มีที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะให้เฉพาะในส่วนของช่วงที่มีการเลือกตั้งเท่านั้น ในส่วนนี้เนี่ยเราก็มีการร่วมมือกับหลายส่วนนะครับกับหลายหน่วยงาน ในเบื้องต้นเนี่ย ในส่วนของ ในระบบการศึกษานะครับเราก็ได้ประสานกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วในเรื่องของการที่ว่า เราจะพัฒนาหลักสูตรยังไงที่จะ ให้ เด็กมีการเรียนรู้ ในเรื่องของหลักสูตรเนื้อหาวิชาได้ ในส่วนนี้เราก็มีการตกลงกับทาง กระทรวงศึกษาธิการว่าเราจะพัฒนาหลักสูตรในช่วงของ4ช่วงวัย นะครับ4ช่วงวัยเนี่ยเราจะทำเป็นช่วงวัยที่1คือระดับอนุบาลช่วงวัยที่2เนี่ยเป็นเรื่องของช่วงประถมนะครับช่วงวัยที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของมัธยมศึกษาตอนต้น แล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลาย เราก็จะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วก็มาศึกษาเนื้อหาหลักสูตรแล้วก็กรอบแนวคิดที่จะนำมาใช้ในแต่ละช่วงวัย แล้วก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อจะลองทำคู่มือนะครับขึ้นมาเพื่อนำไปใช้ในการเรียนการสอนของเด็กนะครับ ทำคู่มือได้แล้วเนี่ยจะมาทำวิทยากรแกนกลางแล้วก็เอาไป ทดลองใช้กับเด็กดูนะครับว่าจะสามารถใช้ได้หรือไม่แล้วก็มาวิเคราะห์ประเมินผลดูว่าหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเนี้ยสามารถนำไปใช้กับ ในส่วนของสี่ช่วงวัยได้หรือไม่อันนี้ก็เป็นโครงการตัวอย่างที่หนึ่งที่นำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังครับ
แล้วในส่วนของเครือข่ายล่ะคะคำว่าเครือข่ายการเลือกตั้งเนี่ยหมายถึง หน่วยงานหรือว่าหมายถึงกระบวนการหรือว่าคนที่เข้ามาเป็นเครือข่ายการเลือกตั้งกับกกต.ค่ะ
ในส่วนของเครือข่ายการเลือกตั้งเนี่ยเดิมเนี่ยเราก็มี เครือข่ายของเราอยู่แล้วเนี่ย ในหลายเครือข่าย ยกตัวอย่างเช่นที่เราทำก็คือมีลูกเสืออาสากกต.นะครับอันนี้เราก็สร้างลูกเสือขึ้นมาเพื่อไปอำนวยความสะดวกหน้าหน่วย ในส่วนของรด.จิตอาสาเนี่ยเราก็ทำหลักสูตร5 ปีของรด.นะครับเอาเนื้อหาเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยไปใส่ในปีที่1ปีที่2ปีที่3ปีที่4ปีที่5อันนี้เราก็จะให้ความรู้กับรด.นะครับเพื่อให้รด.เนี่ยเป็นรด.จิตอาสาแล้วก็ไปสร้างเป็นเครือข่ายขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของเครือข่ายดีเจเนี่ยเราก็จะมีเครือข่ายดีเจซึ่งเราคัดเลือกมาจากดีเจทั่วประเทศนะครับแต่ละจังหวัดแต่นั้นให้ความรู้เรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยให้กับดีเจแล้วก็นำไปเผยแพร่ขยายผลในคลื่นแต่ละคลื่นของดีเจ ในเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์หมู่บ้านไม่ขายเสียงอันนี้เราจะมีการคัดเลือกหมู่บ้านนะครับเข้าร่วมกิจกรรมว่าหมู่บ้านไหนจะไม่ขายเสียงบ้างโดยมีการหมู่บ้านนี้อาจจะขายเสียงอยู่แล้วก็เราพยายามรณรงค์ให้ลดลง นะครับก็จะเป็นเครือข่ายของเรานอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ประจำตำบล ซึ่งเราตั้งขึ้นมาเนี่ย ทั่วประเทศ นะครับศูนย์เราเนี่ยจะอยู่ประมาณที่ 7,517 แห่ง โดยศูนย์เนี้ยเราคิดว่าไม่ใช่ศูนย์ของกกต.อย่างเดียวแต่เป็นศูนย์ของทุกหน่วยงานนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการ เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเครือข่ายเหล่านี้เราไม่ใช่มีเฉพาะ คนในตำบลที่มาจาก ชาวบ้านอย่างเดียวเราคัดเลือกมาจากป่าชาวบ้าน จากคนที่ เกษียณแล้วก็มีจากคนที่เป็นผู้นำก็มีนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ต่อยอดไปยังกับกระทรวงต่างๆเพื่อให้กระทรวงต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วม กับเราในส่วนของการเป็น กรรมการศูนย์นะครับไม่ว่าจะเป็น กรรมการหมู่บ้านจากกรมการปกครองไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตรีจากกรมพัฒนาชุมชน ไม่ว่าจะเป็นอสม.จาก กรมสนับสนุนและบริการสุขภาพหรือกรมผู้สูงอายุเนี่ยก็คือผู้สูงอายุเนี่ยของพม.เข้ามาร่วมในการเป็นเครือข่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเลขาศูนย์เนี่ยก็จะเป็นจากกศน.ตำบลซึ่งอยู่ในพื้นที่ โดยศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเราเนี่ยตั้งอยู่ทุกตำบล ตั้งอยู่ที่กศน.ตำบล นะครับมีหน้าที่ในเรื่องการให้ความรู้นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะพัฒนาคนในศูนย์เนี่ย ให้มีความรู้ความสามารถในการเรามีการฝึกอบรม วิทยากรประชาธิปไตยขึ้นมา โดยเชิญหน่วยงาน6หน่วยงานหลักที่ได้ช่วยงานเราเนี่ยมาเป็นวิทยากรให้เราก็คือเรามาอบรมให้ความรู้ แล้วก็นำความรู้ของ6หน่วยงานเนี่ยเอาความรู้ที่ได้รับไปเนี่ยไปขยายต่อใน6หน่วยงานของเขาแล้วก็มาเป็นวิทยากรให้กับการอบรมเครือข่ายต่างๆในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะ แล้วผลของการที่เรามีเครือข่ายแบบนี้เนี่ยเราสร้างงานที่มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับและประทับใจ หรือว่าเรามีการประเมินผลในการที่เราสร้างเครือข่ายออกมาแล้วผลงานโอเคแค่ไหนอะคะ
คือในเบื้องต้นเนี่ยในส่วนของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ยเราเพิ่งทำมาได้ประมาณ 2-3 ปี แล้วก็ตอนนี้เนี่ยจากที่เรา ดูการทำงานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็เลยมีความคิดว่าเราจะตั้งดำเนินการประเมินผล นะครับ ลองดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการดำเนินการเป็นยังไงบ้าง โดยในปีนี้เราจะมีการดำเนินการประเมินผลนะครับ อยู่ในขั้นตอนของ การจัดจ้างผู้ที่ มีความรู้เนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการประเมินผลว่าที่ผ่านมาเนี่ยสสบตทำงานเป็นยังไงบ้าง แต่อย่างไรก็ตามจากการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการประกวดแข่งขันสสบตดีเด่นระดับจังหวัด ระดับภาค แล้วก็ระดับศูนย์เป็นรายเขตนะครับ ซึ่งจากการไปตรวจสอบเนี่ยก็ ประชาชนให้ความร่วมมือดีมากครับ แล้วก็ สามารถจะนำความรู้ไปเผยแพร่ได้ไปถ่ายทอดได้ไปอธิบายได้ ก็มีการร่วมกันทำอยู่ครับ แต่เรื่องการประเมินผลเนี่ยต้องรอปีนี้นะครับ จะมีการ ดำเนินการประเมินผลอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานที่ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับเรื่องของการสร้างเครือข่าย แล้วก็การส่งเสริมความเป็นพลเมือง คราวนี้เราลองมาดูในลักษณะของงาน แม้ว่าจะเป็นงานประจำที่ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่การวางแผนงานสำหรับปี 2565 ก็น่าจะมีการวางโครงการเอาไว้ว่าจะมีอะไรที่สานต่อจากงานประจำที่เราทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว หรือว่าจะมีแผนงานใหม่ที่เกิดขึ้นในปี 2565 นี้บ้างไหมคะ
ในส่วนของปี 2565 เนี่ยเราก็ยังยึดแนวทางเดิมก็คือในเรื่องของ การบูรณาการร่วมกันกับ หลายหน่วยงานระดับกรมและกระทรวงที่เกี่ยวข้อง นะครับ แล้วก็ถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมมือกันเนี่ยเราในเรื่องของการสร้างความรู้จะได้ถูกต้องแก่ประชาชนเนี่ยเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันนี้มาทรงเป็นมุกเนี่ย ถ้าเรารวมกันได้เนี่ยครับแล้วก็เครือข่ายเราเข้มแข็งเนี่ย ก็มีทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก็มองว่าทำยังไงเนี่ยจะให้การศึกษาเพื่อสร้างพลเมืองเนี่ย โดยให้เป็นวาระแห่งชาติให้ได้ นะครับตอนนี้เราทำทั้งในส่วนของสปท.แล้วก็ในส่วนของอุดมศึกษาเนี่ย ในส่วนของอุดมศึกษาเนี่ยตอนนี้เราได้ทำหลักสูตรเรื่องของพลเมืองเข้มแข็ง นะครับแล้วก็ได้ไปพบท่านปลัดกระทรวงแล้วก็ท่านรัฐมนตรีในเรื่องของการนำหลักสูตรพลเมืองเข้มแข็งเนี่ยไปใช้กับมหาวิทยาลัย ราชภัฏ38แห่งทั่วประเทศตอนนี้เรากำลังประเมินผลว่าหลักสูตรที่นำไปใช้กับราชภัฏเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยประเมินผลเสร็จเนี่ยเราจะมาทำในเรื่องของ หลักสูตรที่เป็นหลักสูตร อาจจะเป็นแกนกลางนะครับที่จะใช้กับเด็กราชภัฏทั้งหมด38แห่งซึ่งเป็นวิชาทั่วไปที่เด็กต้องเรียนนะครับเป็นเรื่องของการสร้างพลเมืองคุณภาพนะครับแล้วก็ถ้าสามารถจะปรับสูตรให้สามารถเอาเรื่องพลเมืองคุณภาพไปใช้ได้เนี่ยก็เข้าใจว่าทางราชภัฏก็ น่าจะนำไปใช้แล้วก็เกิดผลดีเนี่ยเราจะขยายผลไปในมหาลัยต่างๆเพื่อมีการเรียนซึ่งต้องใช้เวลายาวนะครับก็คือต้องเรียนตั้งแต่ระดับ ประถมจนถึงมัธยมแล้วก็จนถึงระดับมหาลัยเลยครับ
ค่ะ ก็คือถือว่ากลุ่มของเด็กนักเรียนเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มหลักเลยในการส่งเสริมความเป็นพลเมืองของทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ทำมาอย่างต่อเนื่องเลยถูกต้องใช่ไหมคะ
คือในส่วนของเด็กเนี่ยเราเพิ่งเข้ามาในเรื่องของทำในช่วงนี้เนื่องจากว่า ต้องเข้าไปทำในเรื่องของเนื้อหาหลักสูตรเนื่องจากว่าเป็นของกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องขอความร่วมมือจากกระทรวงศึกษาธิการแล้วถึงเข้าไปดำเนินการเพื่อมาร่วมกันทำหลักสูตรในเรื่องของการสร้างพลเมืองคุณภาพ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนในการทำเพื่อเป็น pilot project แต่ถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยลองใช้แล้วเนี่ยถ้าเกิดผลดีเนี่ยอาจจะให้ทางกระทรวงศึกษานำไปใช้ต่อไปครับ
อืมค่ะที่ผ่านมาลองยกตัวอย่างให้เราได้รู้จักกันนะคะบางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นโครงการพวกนี้มาแล้วแต่บางทีไม่รู้หรอกว่าอ้าวอันเนี้ยเป็นงานด้านการส่งเสริมเครือข่ายหรือการส่งเสริมความเป็นพลเมืองอย่างเช่นโครงการอะไรบ้างคะที่เราอาจจะเคยคุ้นๆกันมาบ้างกับโครงการเดิมๆหรือโครงการใหม่ที่เรากำลังจะรังสรรค์ขึ้นมาค่ะ
โครงการเดิมๆเนี่ยก็คือถ้าเกิดเรียนรด.เนี่ยจะรู้นะครับรด.จิตอาสาเนี่ยได้เรียนทุกคน หรือไม่ก็ลูกเสืออาสากกต.หรือไม่ก็โครงการ6สัปดาห์ประชาธิปไตย ถ้าท่านอยู่กทมเนี่ยถ้าท่านอยู่กทมในช่วงการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่ผ่านมาเมื่อปี 2556 นะครับจะมีโครงการ6สัปดาห์ประชาธิปไตย ก็คือโครงการนี้ จะเป็นมีการกำหนดขั้นตอนกระบวนการเนี่ยให้เด็ก มาศึกษากระบวนการ6ขั้นตอนประชาธิปไตยคือขั้นตอนที่1เนี่ยเราจะให้เด็กเนี่ยมาศึกษาดูว่าประชาธิปไตยเกี่ยวกับการมีเรื่องอะไรบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยให้เด็กทำกิจกรรมเช่นอาจจะวาดรูปรณรงค์ให้มีการรณรงค์ให้คนไปเลือกตั้งเขียนจดหมายถึงพ่อแม่และพ่อแม่ตอบมาว่าจะไปเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งนะครับแล้วก็วันเลือกตั้งเนี่ยให้เด็กไปดูว่าพาพ่อแม่ไปเลือกว่าพ่อแม่ไปเลือกหรือไม่อันนี้ถ้าผู้ปกครองในกรุงเทพมหานครอาจจะเคยพบถ้ามีลูกมีหลานในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีเรื่องพวกนี้ที่โรงเรียนทำให้กับพ่อแม่พารณรงค์ให้พ่อแม่ไปเลือกตั้ง อันนี้ก็คือโครงการ6สัปดาห์ประชาธิปไตยครับ ที่เราเคยทำครับ
ค่ะ แล้วปี 2565 นี้ที่จะมีกิจกรรมเนี่ยลักษณะของการบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆนี่อย่างเช่นหน่วยงานไหนยังไงบ้างคะกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจอะคะ
คือในส่วนนี้เนี่ยที่เราร่วมมือกับ กระทรวงอื่นเนี่ยตอนนี้กระทรวงหลักเนี่ยมีอยู่ประมาณ6กระทรวง นะครับที่เราร่วมมือด้วย ก็คือ1กระทรวงสาธารณสุข นะครับตอนนี้เราประสานงานเนี่ยเพื่อจะขอให้เอาเครือข่ายอสมเนี่ย มาช่วยเราในเรื่องของการรณรงค์ให้ความรู้ในเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตย แต่ในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เราก็เอามาช่วยในเรื่องของการคัดกรองก่อนอสมนะครับอันนี้ก็เป็นทีมงานคัดกรองหน้าหน่วยเลือกตั้งของโควิดอยู่นะครับกรณีคัดกรองกรณีช่วยในกระบวนการเลือกตั้งอยู่แต่ต่อไปเนี่ยของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราอาจจะให้ช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องการเลือกตั้งแล้วก็เรื่องการปกครองด้วย ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเราก็ขอความร่วมมือในส่วนของกรมการปกครองแล้วก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและกรมพัฒนาชุมชนเนี่ยให้เข้ามาเป็นเครือข่ายหรือกรรมการศูนย์สสปกตเราครับ แล้วก็ในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ย ถ้ามีงบประมาณสามารถสนับสนุนกับสสปกตได้เนี่ยก็จะขอความร่วมมือเขา นะครับไอ้ส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เนี่ยก็คือผู้สูงอายุ นะครับกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยเราก็ขอให้เข้ามาร่วมเป็นกรรมการศูนย์ด้วยนะครับในส่วนของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยเราขอใช้ที่เขาอยู่แล้วฉะนั้น center เราเนี่ยจะอยู่ที่ศูนย์สสปกตครับ แล้วศูนย์เหล่านี้ก็จะมีเลือกตั้งเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการรณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเรื่องของการให้ความรู้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเครือข่ายที่เราทำงานร่วมกันอยู่ครับ
ค่ะ การทำงานร่วมกันแบบนี้นะคะ เรามุ่งหวังในเรื่องของการเกิดอะไรขึ้นในอนาคตคะเรื่องของเครือข่ายกับการส่งเสริมความเป็นพลเมืองอะคะ
คือเรามองว่าถ้า ปัญหาจริงเนี่ยเกิดจากที่เราอาจจะยังขาด ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ฉะนั้นเราก็หวังว่าถ้าประชาชนเนี่ย มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วเนี่ย แล้วก็เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพเนี่ยผม ก็มองว่าเราสามารถจะแก้ปัญหา ในเรื่องของเกี่ยวกับ ประเทศชาติได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าพลเมืองมีคุณภาพเนี่ยพลเมืองเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเคารพสิทธิเสรีภาพบุคคลอื่นการเคารพกฎหมายในเรื่องของการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานที่พลเมืองคุณภาพเป็นเนี่ยจะทำให้ ประเทศชาติเนี่ยแก้ปัญหาได้ในหลายๆอย่างนะครับ
อืมค่ะ แล้วขั้นตอนต่างๆในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมความเป็นพลเมืองเนี่ยอันเนี้ย ที่ประชาชนจะได้โดยเฉพาะเรื่องของการส่งเสริมงานด้านการเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ขั้นตอนต่างๆพวกนี้พอจะขยายความให้เราทราบได้ไหมคะ
คือคำว่า ความเป็นพลเมืองคุณภาพเนี่ยหรือว่าความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย ไม่ใช่แค่การเลือกตั้งนะ ฉะนั้นเนี่ยเรามองในเรื่องของระบอบประชาธิปไตย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า คนเนี่ยมีความรู้เข้าใจเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยเข้าใจหลักการประชาธิปไตยเนี่ย ก็จะทำให้คนเนี่ยจะอยู่ในสังคมร่วมกันได้ นะครับซึ่งหลักการประชาธิปไตยเนี่ยมันก็มีอยู่หลายหลักการที่มีการพูดถึงเช่นหลักของเหตุผล ถ้าเราสามารถเข้าใจตรงกันว่าประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยในการทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องมีหลักของเหตุผล นะครับแล้วก็ต้องใช้เหตุใช้ผลในการรับฟังความคิดเห็น แล้วก็ต้องเคารพต่อเสียงข้างมากแล้วก็ให้เกียรติเสียงข้างน้อยอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้หลักเหตุผลมาในการมีชีวิตอยู่หรือว่า ดำเนินชีวิตเนี่ยมันก็จะแก้ปัญหาได้ในเกือบทุกเรื่อง ไม่ว่าหลักภราดรภาพที่เราควรอยากจะให้คนเป็นเนี่ยถ้าคนไทยคิดว่าเมื่อคนเรามีศักดิ์ศรีเท่ากันมีค่าความมนุษย์เหมือนกันเนี่ย และมีความเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยผมว่าไอ้ความขัดแย้งหรือความแตกแยกเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้น นะครับมันก็จะทำให้สังคมเนี่ยมีความสงบสุขมีความมั่นคง อย่างเงี้ยผมว่าบางทีถ้าเกิดเราไม่ได้เกิดความขัดแย้งและแข่งขันกันมากเนี่ยมันก็จะแก้ปัญหาได้ นะครับอันนี้พอนำไปสู่ความเป็นพลเมืองเนี่ย ผมว่าคนก็จะเข้าใจแล้วก็จะอยู่ในสังคมแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็จะมีความสุขนะครับก็ประเทศชาติก็จะสงบเรียบร้อยดีนะครับ
ค่ะ ที่ผ่านมาเวลาเราทำงานด้านส่งเสริมความเป็นพลเมืองนะคะ เอาโครงการที่เสร็จสิ้นไปแล้วในปีก่อนๆนะคะ ตอนที่เราวัดผลนี่เราวัดผลจากอะไรอะคะ
คือในส่วนของการทำงานเหล่านี้มันเป็นเรื่องของทางสังคม
ค่ะ
นะครับไม่ได้เป็นเรื่องของการก่อสร้างนะครับบางทีเราต้องวัดผลเนี่ยมันก็ได้ทั้งเชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยพอเราทำไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องติดตัวอยู่ที่ตัวบุคคล ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยได้รับไปแล้วเนี่ยเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แล้วนำไปปฏิบัติได้ บางทีเนี่ยมันต้องใช้เวลา
ค่ะ
นะครับใช้เวลามันก็ต้องดูว่า ส่วนใหญ่เนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขา ไปพัฒนาตัวเองแค่ไหนยังไง นะครับแต่ว่าเราก็เชื่อว่าเราก็พยายามนะจะให้ความเข้าใจกับเขานะครับ
ค่ะ เพราะว่าเรื่องของปลูกจิตสำนึกนะความเป็นพลเมืองเนี่ยมันจะได้ยินกับเรื่องของโครงการปลูกจิตสำนึกความเป็นพลเมืองมันจะได้ยินคำนี้บ่อยๆมันก็เลยเหมือนกับว่ามันก็เป็นค่อนข้างจะเป็นนามธรรมนะคะแต่พอเราสร้างโครงการมาตามหลักของหน่วยงานราชการเนี่ยมันก็จะต้องมีตัวชี้วัดว่ามันมีประสิทธิภาพยังไงก็เลยต้องถามว่าเวลาวัดผลอะไรที่มันเป็นนามธรรมนี่เราวัดกันยังไง
คือยกตัวอย่างเช่นขณะนี้เรากำลังจะทำ โครงการค่ายของมหาลัยราชภัฏกับเด็ก นะครับก็คือเราจะให้เด็กเนี่ยมาเข้าค่ายกับเราเนี่ย20 คน ซึ่ง 20 คนเนี่ยเราก็จะเอาหลักการแนวคิด เรื่องประชาธิปไตยเนี่ยไปสอนเด็กเหล่านี้ จากนั้นเนี่ยเราก็ให้เด็กเนี่ยออกแบบแผนการเรียนการสอน แล้วก็ไปสอนกับเด็กในโรงเรียนมัธยมเนี่ยอีกอย่างน้อย3โรง ฉะนั้นเนี่ยวิธีการวัดผลของเราเนี่ยในเชิงของปริมาณเนี่ยเราก็จะวัดว่าเด็กเข้ามาอบรมครบไหมในเรื่องของไปสอนโรงเรียนต่อเนี่ยสอนครบไหมแต่เรื่องคุณภาพเนี่ยเราต้องเอาออกแบบดูว่าเด็กที่เข้ามาเรียนแล้วเนี่ยทัศนคติก่อนเรียนเป็นยังไง
ค่ะ
ทัศนคติหลังเรียนเนี่ยเป็นยังไงแล้วถึงจะเอามาเป็นตัววัดอันนี้เราก็จะออกแบบอยู่เหมือนกันในส่วนของเรื่องค่ายนักศึกษาที่ลองทำอยู่นะครับ
อือฮึค่ะเพราะพอบอกว่ามันเป็นจิตสำนึกอะมันวัดยากจริงๆค่ะจริงไหมคะท่านรองมันวัดยากมากเลยอะ
ครับยากครับ ครับ
<chuckles> ค่ะมีอะไรที่เราอยากจะฝากไว้ได้ไหมคะเพราะว่าประชาชนเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ สามารถเป็นพลเมืองที่ดีต่อไปได้ในอนาคตอยากให้ท่านรองวีระได้พูดถึงเรื่องของความสำคัญของความเป็นพลเมืองและจิตสำนึกที่เราทุกคนจะต้องสร้างอาจจะไม่ได้ผ่านจากโครงการของกกต.หรอกนะแต่มันอาจจะเกิดจากตัวท่านเองในการที่ท่านจะเป็นพลเมืองที่ดีเพื่อนำพาประเทศของท่านให้ดียิ่งๆขึ้นไปด้วยอะค่ะเชิญเลยค่ะ
คือต้องยอมรับว่าประเทศที่ปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยเนี่ย อำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นของประชาชน ฉะนั้นเนี่ยหลัก ใหญ่ๆก็คือความสำคัญเนี่ยต้องอยู่ที่ประชาชน นะครับฉะนั้นเนี่ยประชาชนจะเป็นตัวตัดสินใจในเรื่องของการเลือก นะครับหรือคัดเลือกผู้นำมาใช้อำนาจอธิปไตยของตัวเอง ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถจะเข้าใจ ว่าเรามีอำนาจ ในการที่จะปกครองประเทศฉะนั้นเนี่ยประชาชนเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าประชาชนทุกคนเนี่ย เลือกคนที่ดีหรือมอบอำนาจที่ดีให้กับคนที่ดีไปทำหน้าที่เนี่ย แล้วไม่เกิดความขัดแย้งหรือไม่เกิดปัญหาเนี่ยอันนี้จะแก้ปัญหาได้เพราะว่าเรื่องของคนเนี่ยประชาชนเนี่ยสำคัญที่สุดครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของการทำงานด้านเครือข่ายการเลือกตั้งและการส่งเสริมความเป็นพลเมืองนะคะต้องบอกว่าทำมาอย่างต่อเนื่องค่ะถึงแม้ว่าบอกว่าปี 2565 ปีใหม่นี้จะมีอะไรมันเป็นความต่อเนื่องที่จะต้องทำอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะคะว่าจิตสำนึกเนี่ยอย่างเรื่องของ อย่าทิ้งขยะยังทำเป็น 20 30 40 ปีเลยนะทุกวันนี้ก็มารณรงค์กันต่อเรื่องของการแยกขยะก็ยังต้องใช้เวลาในการรณรงค์กันไปอีกเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราหยุดไม่ได้ค่ะแต่เราก็ต้องสร้างขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะคะก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทางกกต.นะคะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นงานสำคัญเลยการส่งเสริมความเป็นพลเมืองเป็นภาระหน้าที่ที่เป็น งานหลักเลยในการที่จะทำให้ประชากรซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศเนี่ยมีคุณภาพจริงๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านรองวีระยี่แพรค่ะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้และเปิดประตูสู่กกต.จะมีให้คุณผู้ฟังรับฟังกันเป็นประจำวันอาทิตย์ค่ะ บ่าย 2:30 นถึงบ่าย 3 โมงนะคะวันนี้ท่านรองวีระยี่แพรและโฟนนันประภัสเฉลิมสินหิรันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ